เอาไว้เหมือนพระเอา
เตงมาทีเอามา
ไหว้แล้วนี่
เออ
คือทรายอ่ะ <laughs> ว้าว พอแล้วอ่ะ
อันนี้ลูกมาไหว้วันแม่นะคะ
วัด เฮ้ย
ให้ลูกรวยๆแข็งแรงเรียนเก่ง
เนา
ๆทำงานดีๆ
มามาร้องไห้เหรอ
แล้วถ่ายเห็นครบทุกคนไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แนวนอนก็ได้นะ
อ้าว
อีกนานไหมเนี่ย
ภายใต้เบื้องหลังของภาพนี้ คือแบบบ่นอะ
เดี๋ยวไปแต่งรูปให้ คือมีแบบอย่างเงี้ยเสื้อ
มามาดูหยิบถุงมาด้วยหยิบถุงเนี่ยมาด้วยในตู้เย็นอะ
เฮ้ย พวกนี้ทำไมเป็นนิสัยอย่างนี้วะ
ทำไมใช้นี้ใช้หน่อย
อะไรเอาโทรศัพท์ไปแช่ตู้เย็น
เร็วๆมานี่ <laughs> เราลองเปิดดูสิ ลองเปิดดู
เอาโทรศัพท์ไปแช่ตู้เย็น
Happy Mother's Day จ้า
โอ้ย thank you เอาแล้วพวงมาลัยมะลิมาอยู่ไหนอะ